อ่ะมาทุกคนตามคำสัญญาครับแล้วก็มารีวิวตัวละครตัวต่อไปกันเลย ซึ่งในวันนี้ครับตัวที่ผมจะรีวิวก็คือตัวละครของจอห์นนี่ครับผมนี่ ได้เป็น passive ของ Dead Eye มานะครับ แต่ว่า stat อยู่ที่ 3A นะครับ ก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วน ก่อนจะอัดคลิปนี้เล็กน้อยผมโคตรเสียดายเลยผมสุ่มได้เนี่ย อยู่ไหนวะนี่ผมสุ่มได้จอห์นนี่ร่าง shiny นะครับ แต่ว่าเรา EVO ไม่ได้นะครับ เพราะต้องไปเก็บ Take Down ใหม่แล้วผมก็ขี้เกียจด้วยแถม Dead Eye ก็น่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยอันนี้เอาไว้ประดับแล้วกันโอเค เราไป EVO ตัวละครจอห์นนี่โจสตาร์กันเลยดีกว่านะครับ มา ก็มาที่ EVO นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูร่าง shiny ก่อนไหมว่าถ้า EVO มันจะรูปร่างเป็นแบบไหนก็ เหมือนเดิมนะครับ แต่เห็นจมูกชัดขึ้น <laughs> โอเค นี่ครับ EVO ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เก็บ Take Down นะครับงั้นเราก็ไป EVO ร่าง นี่เลยร่างที่มี Dead Eye นะครับ ถ้า EVO แล้วเนี่ยจอห์นนี่นะครับก็จะ อะไรเอ่ยอ๋อเดี๋ยวของที่ใช้นะครับก็จะมีนี่นะครับแลกมาใช้600อันนะครับใน Raid Shop แล้วก็ ของที่เหลือตามนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆก็เงิน 15,000แล้วก็ Take Down 12,000นะครับ ถ้าเรา EVO จอห์นนี่โจสตาร์แล้วนะครับ จะกลายเป็นจอห์นนี่ Infinite นะครับ ส่วนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็นี่เลยครับ จะมีบวก 30% damage ทันทีนะครับ แล้วก็ ท่าใหม่ใช่ไหมท่าใหม่ 2 ท่า ชื่อท่า Now I know where to shoot กับท่า Roundabout Pad นะครับ แล้วก็ Passive ใหม่อีกหนึ่ง Passive แล้วก็ skill กดใช่ไหม Active Ability skill กดใหม่อีกหนึ่ง skill ครับผม Passive แล้วก็ค่อยไปดูในเกมมาเลยดีกว่า ซึ่งเห็นแวบๆใช่ไหมครับทุกคนนี่ The Golden Ratio อีกแล้วครับ เป็น Passive เดียวกับไอ ชื่ออะไรนะ กับไอนี่แหละ กับไอไจโรเลยนะครับ passive เดียวกันเลย แสดงว่าจะมี passive ลับนะครับ โอเค เออผิดตัวผิดตัว โอเค งั้นเรามา EVO กันเลยดีกว่า อ่ะ อุช stat ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้แหละ 3S นะครับผม แล้วก็ชึบชึบอันนี้ของที่ได้มา เรามาดู อยู่ไหนเอ่ย นี่ damage พื้นฐานก็ 2,000 ใช้ได้นะครับ หรือเปล่า ใช้ได้แหละ โอเค เราใส่เลย ก็นี่ครับ ตัวโมเดล ก็สวยใช้ได้เลยครับ นี่ อันนี้ติด Dead Eye ไว้นะครับ ก็เลยมีแบบ ไอ้แดงๆเนี่ย ก็รับของสักหน่อยแล้วกัน ก็รับอันนี้นะครับ รับชึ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 บนี่ได้มาอีก <laughs> อุตส่าห์อีโวตัวละครทั้งทีได้แค่100เพชรเองของเกมอะไรเนี่ย โอเค งั้นแล้วก็ไปรีวิวกันในโหมด Infinite ดันดามิกกันเลยครับทุกคน เจอกัน เย้ อ่ะโอเคทุกคน เรามาอยู่ใน Infinite แล้วนะครับ แล้วก็เงินก็พอใช้ได้แล้ว เรามาเริ่มวางตัวจอห์นนี่กันดีกว่านะครับ จอห์นนี่โจสตาร์เนี่ยเป็นตัวละครระดับ mythic นะครับ เมื่อ EVO แล้วก็ mythic เหมือนเดิม ซึ่งสามารถวางได้จำนวน 3 ตัวนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าก่อน EVO เนี่ยสามารถวางได้ 4 ตัวนะครับ อ่ะ เรามาวางกันเลย พอวางปุ๊บนะครับ ก็ชูมิมีเลยนะครับ โอเค เป็น stand ของเขานะครับ ก็ท่าแรกนะครับ ก็นี่เลย เป็นการยิงปืนออกไปนะครับพิการด้วยลืมไปนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวละครพิการนะครับ โอเค ก็ท่าแรกนะครับ เป็นการยิงปืนชุบชุบชุบ หลายนัดเลยนะครับ Passive จอห์นนี่นะครับ ก็จะมี2 passive ครับผม passive ที่2เนี่ยเหมือนของไอไดโลนะครับ แต่ passive แรกเนี่ยคือ passive out of bullet นะครับ ก็คือเมื่อวางปุ๊บเนี่ยทุกคนจะสังเกตนะครับว่านี่ มันจะตีเร็วขึ้น 25%นะครับ แต่เมื่อโจมตีครบ 10 รอบเนี่ย จะกลับมาตีเร็วแบบเท่าเดิมครับ แบบไม่ได้ลบ 25%เอ้ยตีเร็วขึ้น 25%แล้วก็ damage เนี่ย เป็นของแถมนะครับนี่มันจะบวก 25%ให้ก็คือตีแรงขึ้นนะครับแลกมากับตีช้าลง ส่วน passive 2ก็ต้องอัปเกรด9นะครับ ถึงจะเห็นว่าเป็นยังไง อ่ะ เรามาเริ่มอัปเกรดกันดีกว่า ขั้นแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นการเพิ่ม damage เพิ่มระยะ ขั้น 2 ก็เพิ่ม damage เพิ่มระยะนิดหน่อยนะครับ ขั้น 3 ได้ท่าใหม่นะครับ เป็นการเพิ่ม damage ลดเวลาเพิ่มระยะ แล้วก็ท่าใหม่ Golden Nail นะครับ เรามาอัปเกรดกันเลยนะ รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบ circle นะครับ นี่ เฟกเตเลย ก็เป็นการ ยิงอะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่ได้ดู part นี้มันผมไม่รู้มันคืออะไร เป็น Golden Nail เหรอ โอเคเป็นการยิงออกไปนะครับ แล้วก็สักครู่ก็ระเบิดนะครับ แต่ว่าระเบิดไม่มี damage นะครับ เป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆ damage มันมาจากการยิงดอกแรกนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ขั้นต่อไปจะเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะครับผม ต่อไปเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มระยะอีก1นะครับ แล้วก็อันนี้ท่าใหม่ ขั้นต่อไปจะได้ท่าใหม่นะครับ เพิ่ม damage ประมาณ2เท่านิดๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเวลาที่ใช้ในการโจมตีนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มระยะ แล้วก็ท่าใหม่นะครับ ที่ Evo เพิ่งได้มาครับ Now I know where to shoot นะครับ ก็คือรู้ว่าต้องยิงตรงไหนครับอัปเกรดนะครับก็ รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นแบบ circle ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ส่วนท่าการโจมตีก็นี่เลย เป็นการ warp ไปเหรอครับ คืออะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันพลัง Stand plus X X เท่าไหร่เนี่ย X 3ด้วยว่ะไม่รู้เหมือนกันว่าพลังมันเป็นอะไรนะครับ ก็อ่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกเลยครับ อันนี้ก็ฟึบแล้วก็ยิงชุบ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  ก็ยิงหลายนัดอยู่นะครับ นี่ warp ไป แล้วก็ตีชุบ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 โอเคเรามาเกมต่อนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เป็นการเพิ่ม damage เพิ่มระยะ ต่อไปนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะอีก ต่อไปนะครับ เป็นการเพิ่ม damage ลดเวลาเพิ่มระยะ แล้วก็อันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งอัพนะครับ อย่าลืมว่าตัวนี้มัน จะเข้าร่างทองได้ก็ต่อเมื่ออัปเกรด9นะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าร่างทองนะครับ ก็ให้มันตีไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเรามาจำ passive แรกก่อนนะครับ passive ที่ยังไม่เข้าร่างทองก็จะมี2อันนะครับ คือ passive เข้าร่างทองกับ passive ไอ้นี่เลย damage และ APA บวก25แต่นี่คือใช้ไปแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า passive ร่างทองมันจะเป็นแบบไหน อันนี้ได้1วงแล้วครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับว่าไอ้วงแหวนแบบ สี่เหลี่ยมสีทองนี่มันคืออะไรในเรื่อง part 7นะครับ เพราะผมดูโจโจ้แค่ part แบบไม่กี่ part เองก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกว่าจะเป็นพระคุณมากเลยครับโอเคก็ให้มันตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ3วงนะครับ เดี๋ยวเรามารอกันสักครู่แล้วกัน ทุกคนตอนนี้ก็เข้าร่างทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าอยู่ดีๆก็มี skill กดโผล่ขึ้นมานะครับ พอเข้าร่างทองแล้วครับ passive ก็จะ อ้าว passive แรกยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า passive สองเนี่ย passive ใหม่นะครับ คือ passive Complete Golden Energy Complete Golden Spin Energy นะครับ ก็คือจะได้ skill กดใหม่มา แล้วก็ damage กับระยะเนี่ยจะบวก 1%ทุกครั้งที่ ศัตรูเนี่ย กำลังหมุนนะครับ คืออะไรวะ Each time an enemy is spun up to 25 ก็คือ damage และระยะจะสูงสุดอยู่ที่ 25% นะครับ เมื่อโดนศัตรูหมุน 25 ตัว ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับอันนี้ครับ ก็คือ ถ้า Infinite Spin นะครับ cooldown 96 วิ The next five attack is Infinite Spin ก็คือการโจมตีอีก 5 ครั้งหลังจากที่กด skill เนี่ย จะติด Infinite Spin ครับ ซึ่ง damage จะบวก 25%สำหรับ Infinite Spin หรือเปล่า อ่ะลองกดดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ท่า Infinite Spin มาแล้วครับ อันนี้มัน อ๋อนี่นะครับทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่า พอตีแล้วศัตรูจะติดเป็นเหมือนแบบ stun ใช่ไหม อ๋อ เป็นหมุนอยู่กับที่นะครับ เนี่ยครับ เป็นแบบหยุดอยู่นิ่งกับที่ อ๋อ แล้วรู้สึกมันเดินกลับนิดหน่อยด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม เออ เดินกลับนิดหน่อยด้วยนะครับ แล้วก็กลับไปเดินทางเดิม เอ้ย แต่ว่าเป็นตัวแบบดีใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ แต่ว่าแค่5ครั้งใช่ไหม หลังจากนี้คือมันจะตีไม่ติดแล้วหรือเปล่า อ้าวยังตีติดอยู่เบอ หรือว่าไม่เกี่ยว หรือว่าพอได้มามันก็ตีติด infinite อยู่แล้ว อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวลองให้มันตีอีกสักรอบนึง เอาตีไม่ติดแล้วทุกคนแสดงว่าแค่5ครั้งนั่นแหละใช่ไหม เพื่อความมั่นใจอีกรอบนึงชึบชึบชึบโอเคตีไม่ติดแล้วครับ ส่วน อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแบบคล้ายๆ support ผสม damage นะครับอ่ะเรามาดูขั้นต่อไปกันดีกว่าขั้นต่อไปนะครับ เพิ่ม damage ไปเป็น 29,000เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเวลา เป็น 8.2 วิแล้วก็เพิ่มระยะมา 49 เลยครับ เกือบ 50 เยอะมาก แล้วก็ท่าใหม่ Roundabout Pad นะครับ ใช้เงิน 15,000 ในการอัปเกรดก็อัพไปเลยอ่ะ วงก็จะใหญ่แบบสุดๆเลยนะครับตอนนี้ ซึ่ง เรามาดูท่าการโจมตีดีกว่า โอ้ยดูตรงนี้มองไม่ชัดว่ะตรงนี้อ่ะก็เป็นการใช้ X4 เอ้ย X4 ทัด X4 ใช่ไหมครับตอนนี้เป็น X4 แล้วหรือยัง หรือเปล่า น่าจะเป็น X4 แล้วนะครับ นั่นแหละมันส่งไปต่อยอ่ะ ต่อยแบบรัวๆเลย เอาให้มันเรียกออกมาว่าใช้ X4 เออน่าจะ X4 นะครับ แล้วก็ต่อย นี่โคตรเท่ทุกคน เรากดท่า Infinite Spin อีกสักรอบเดี๋ยวกด ตี อ๋อ เฮ้ยโคตรเท่ แต่ทำไมมันไม่มีเสียงชูมิมีแล้ววะ มัน bug เสียง bug หรือเปล่าอะไรเนี่ย อันนี้เป็น global cooldown ด้วยนะครับ ก็คือวาง3ตัว แต่ว่าใช้ได้ตัวเดียว อ่ะ ตีไป โอ้ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ตีแล้วติด stun ด้วยแต่ว่าต้อง มาเกี่ยวข้องกับ cooldown นะครับ ก็อาจไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีอ่ะทุกคน ตัวก็น่าสนใจอยู่ครับ วิธีการเล่นก็แปลกใหม่ดีนะครับ ที่ต้องมานั่งเก็บ stack ให้ครบ3วงก่อนแล้วค่อยอัปเกรดเป็นขั้นสุดท้ายเนี่ย วางได้3ตัวครับตอนนี้ อ่ะ ส่วนอันนี้เสียงชุมนี้มาแล้ว ส่วนเงินในการอัพตอนถือว่าถูกมากนะครับ อยู่ที่ 19,137 คูณ 4นะครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบ80,000นะครับ ประมาณ 78,000อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถือว่าถูกนะครับสำหรับตัวที่ได้ damage ประมาณนี้เนี่ย DPS ก็อยู่ที่ 3,500เลยครับไอ้นี้น้อยนี่หว่า แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่า stat ของผมเป็นแค่ SSS แล้วก็ passive นี่ก็คือ passive ที่ทำให้ติดคีย์นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นการรีวิวตัวละครอย่าง ประธานาธิบดีวาเลนไทน์นะครับเพราะผมได้มันมาแล้วเหลือแค่ EVO แต่ว่า EVO โคตรยากนะครับทุกคนต้องทำ quest ลับ quest EVO วาเลนไทน์ ส่วนไอตัว DO ร่างจักรวาลอื่นเนี่ยเดี๋ยวผม ถ้าหาได้นะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ